สวัสดีค่ะ คลิปนี้เราจะมาใน topic ที่ว่า เมื่อไหร่คุณจะได้ใช้ชีวิตแบบชิลๆนะคะ มีไพ่ให้เลือกทั้งหมด สาม deck เลือก deck ที่คุณชอบได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ คุณที่เลือกไพ่ deck ที่หนึ่ง ใน topic ที่ว่า เมื่อไหร่คุณจะได้ใช้ชีวิตแบบชิลๆนะคะ เรามาดูกัน เมื่อไหร่คุณจะได้ใช้ชีวิตแบบชิลๆนะคะ เมื่อคุณ ยอมรับ นะยอมรับกับสิ่งที่เกิดขึ้นนะคะ นะซึ่งมันก็อาจจะเป็นเรื่องใหม่ๆเป็นสิ่งใหม่ๆนะให้คุณ คิดซะว่ามันเป็นการเปิดโอกาสให้กับตัวเองนะให้คุณคิดเหมือนกับว่าตอนนั้นคุณ เป็นเด็กๆนะคะเมื่อตอนเป็นเด็กนะคุณก็อยากจะเรียนรู้อะไรทุกๆสิ่งทุกๆอย่างนะคะนะถ้าในช่วงนี้คุณอยากจะได้ใช้ชีวิตแบบชิลๆก็ต้อง คิดให้เหมือนเด็กนะคะก็คือ พร้อมยอมรับ หรือ มีแนวคิดที่จะเรียนรู้ในสิ่งที่ คุณอาจจะมองว่าคุณ ไปด้อยค่าตัวเองไม่ได้มีความรู้ความสามารถในเรื่องนั้นนะรู้สึกขัดแย้งรู้สึกแอนตี้ในสิ่งนั้นนะคะแล้วก็รู้สึกปฏิเสธไม่อยากที่จะทำนะแต่ว่าชีวิตมันต้องไปต่อนะคะถ้า เอาสิ่งสิ่งนั้นมานั่งเครียดนั่งทุกข์อยู่แล้วก็ไม่ยอมรับปฏิเสธแบบนี้นะมันก็ย่อมจะ ตีกันอยู่ทั้งกับตัวเองแล้วก็กับคนอื่นด้วย นะคะในที่สุดก็อาจจะเกิดความรู้สึกว่ามันซึมเศร้าท้อแท้เบื่อหน่ายชีวิตไปหมดเลยนะคะดังนั้นถ้าคุณคิดแบบเด็กๆนะจิตวิญญาณของความเป็นเด็กก็คือ จะไม่กลัวนะคะไม่กลัวอะไรทั้งสิ้นนะจะบอกว่า นะสิ่งที่เข้ามามันเป็น ความที่ได้เรียนรู้แล้วก็พร้อมจะเผชิญกับโลกกว้างก็ได้นะคะ นะดังนั้นนะคุณต้องคิดแบบนี้ มันเป็นการให้โอกาสกับตัวเองนะคะเมื่อรู้สึกสนุกนะกับสิ่งที่เข้ามาแม้ว่าสิ่งนั้นเราจะมีความรู้นิดหน่อยหรือแทบจะไม่มีความรู้เลยนะคะแต่ เมื่อได้เรียนรู้แล้วมันก็จะไปต่อได้เรียนรู้จนเกิดความเชี่ยวชาญชำนาญก็ยิ่งจะทำให้คุณได้ไปต่อแบบมีแรงอึดฮึดสู้มีความฮึกเหิมนะคะ นะก็คือทำไปด้วยเรียนรู้ไปด้วย แล้วก็ให้กำลังใจตัวเองไปด้วยแค่นี้นะคะมันก็จะชิลแล้วนะชิลไม่ชิลอยู่ที่ความคิดนะคะความคิดของคุณถ้าคุณเครียดมันก็ไม่ชิลนะแต่ถ้าคุณคิดว่าอะไรอะไรก็ สนุกสนานไปหมดนะคะอะไรอะไรก็เป็นสิ่งที่น่าเรียนรู้ไปหมดนะน่าตื่นเต้นนะมันเป็นโอกาสที่ดีแล้วนะที่มีสิ่งนี้เข้ามาในชีวิต นะคะมันก็จะชิลได้นะคะอยู่ที่ความคิดนะ ทีนี้เรามาดูกันต่อนะคะว่า แล้วไพ่ อยากจะออกมาแนะนำ เน้นย้ำเตือนอะไรคุณเป็นพิเศษนะคะ เรามาดูกัน ไพ่อยากจะออกมาบอกคุณว่า คุณจะต้องใส่ passion ลงไปนะคะในการใช้ชีวิตด้วย นะก็ต้องใส่ความอยากที่จะได้อยากที่จะมีอยากที่จะเป็นด้วยนะคะนะมันก็ถึงจะเป็นการกระตุ้นนะเป็นการที่จะทำให้ตัวเองรู้ถึงคุณค่าในการใช้ชีวิตนะคะถ้าทุกสิ่งคุณไม่อยากจะเอาแล้วนะ เบื่อหน่ายนะคะไม่อยากจะอยู่ตรงนี้แล้วนะมันก็จะมีแต่พลังงานที่มันไม่ได้เกิดความชิลนะมันจะเกิดแต่ความเบื่อและความ อดทนนะคะอดทนเพื่อ ยังไงจะให้มันพ้นแบบนั้นมันก็จะไม่มีความสุขในการใช้ชีวิต นะคะดังนั้นไพ่ก็ออกมาบอกคุณว่าแล้วคุณจะต้อง รู้ว่าสิ่งที่เข้ามาในชีวิตทั้งหมดนะมันเป็น อะไรที่มีคุณค่าด้วยดีงามด้วยนะถ้าคุณไม่ได้เป็นผู้โชคดีก็คงจะไม่ใช่ได้จะมีโอกาสแบบนี้นะคะให้คุณมองโลกแบบบวกๆนะมันถึงจะได้ใช้ชีวิตแบบชิลๆนะคะและคุณต้องมองว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่เข้ามาในมือคุณ คุณจัดการได้คุณเอาอยู่นะคะบริหารได้ นะถึงแม้ว่ามันอาจจะผ่านความ จบล้มพังนะหรือการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่มาก็ตามนะมันอาจจะทำให้คุณรู้สึกว่ามัน อารมณ์มันไม่ปกติอารมณ์มันสวิงนะคะแต่คุณก็จะต้องปรับนะคะปรับอารมณ์หรือว่าปรับยืดหยุ่นให้เกิดขึ้นกับตัวเองนะชีวิตมันต้องไปต่อแต่จะไปต่อยังไงให้มันชิลนะคะก็คือให้มองโลกในแง่ดีมองโลกบวกๆนะเมื่ออารมณ์ของคุณคงที่นะมีความเสถียรแล้วนะก็ต้องเรียนรู้นะคะในสิ่งต่างๆสิ่งที่มันแปรเปลี่ยนไปนะที่มันไม่เหมือนเดิมไม่เหมือนเก่านะเปลี่ยนไปมากนะคะที่คุณคิดว่าไม่อยากจะพบเจอหรือไม่เคยพบเคยเจอมันจะได้พบเจอนะคะแต่คุณก็ต้องปรับเปลี่ยนไปตามเหตุการณ์ตามสถานการณ์นะไปให้ทันเขานะถ้าคุณ รู้สึกปฏิเสธหรือแอนตี้อยู่แบบนี้นะมันก็อาจจะมีคนที่เขา ปฏิเสธคนนะมีคนที่เขาก็รู้สึกว่าขัดแย้งกับคุณด้วยนะเหมือนกับว่าทำไมคุณถึงไม่ปรับนะคะ เมื่อทุกอย่างมันจบแล้วมันก็ต้องปรับตัวเองนะถ้าไม่ปรับมัวแต่โกรธนะหรือว่า รู้สึกว่าไม่เอาแล้วไปดีกว่านะเขาก็ยิ่งจะอาจจะ ถึงกับมีการปะทะคารมกันเลยก็ได้นะคะ นะมันก็ยิ่งจะไม่ชิลไปกันใหญ่นะถ้าต้องไปบวกกับใครแบบนี้นะคะดังนั้นทุกอย่างนะให้คุณคิดในแง่บวกให้คิดว่าคุณได้รับอะไรดีๆมาอะไรดีอะไรไม่ดีดีหมดนะคะมันก็จะดีนะชีวิตคุณก็จะชิลได้มีความสุขได้นะคะแล้วก็ไม่ต้องหนีไปไหนด้วยอยู่ตรงไหนก็มีความสุขไม่ต้องเดินทางไปเสาะแสวงหาที่ที่มันมีความสุขเพราะว่าความสุขอยู่ในใจคุณแล้วนะมีความสุขอยู่ตลอดเวลาเลยนะคะเพราะการมองโลกบวกมองโลกในแง่ดีของคุณนั่นเองนะคะ นี่คือสิ่งที่ไพ่อยากจะออกมาแนะนำ เน้นย้ำเตือนคุณเป็นพิเศษ ขอให้คุณโชคดีนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะคุณที่เลือกไพ่เด็กที่สอง ใน topic ที่ว่า เมื่อไหร่คุณจะได้ใช้ชีวิตแบบชิลๆนะคะเรามาดูกัน เมื่อไหร่คุณจะได้ใช้ชีวิตแบบชิลๆนะคะ เมื่อคุณได้หาอะไรที่มันเหมาะกับตัวเองนะที่มันไม่มากเกินไป ไม่น้อยเกินไป ที่มันพอดีพอดีกับตัวเองนะคะ เพราะว่าถ้ามันมากเกินไปก็อาจจะรับไม่ได้นะรับไม่ไหวนะก็อาจจะต้องเดินออกไปจากสถานการณ์นั้นนะคะ หรือถ้าน้อยเกินไปก็ชีวิตก็นิ่งเกินไปอีกนะคะ ดังนั้นก็จะต้องหาอะไรที่มันพอดีพอดีนะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของปริมาณเวลาความเหมาะสมนะคะ จะต้องให้มันพอเหมาะพอควรพอดีกับคุณนะ แต่ละคนก็ไม่เท่ากันนะคะนะ และให้คุณรักตัวเองให้มากๆนะ เมื่อรักตัวเองมากๆนะ ก็จะนำความสุขมาสู่ตัวเอง ก็จะได้ใช้ชีวิตแบบชิลๆแล้วนะคะ อีกสิ่งหนึ่งนะที่ไพ่อยากจะบอกก็คือ คุณก็จะต้องมองโลกในแง่ดีด้วยนะคะ มองโลกแบบเด็กๆเลยนะ ก็คือพร้อมที่จะเรียนรู้ในทุกสิ่งทุกอย่างที่จะเข้ามาในชีวิต เรียนรู้ด้วยความสนุกสนาน เรียนรู้ด้วยความอยากรู้อยากเห็นนะ มันก็จะทำให้คุณรู้สึกว่าอะไรที่มันยากลำบากที่เคยคิดเอาไว้นะคะ มันเป็นอะไรที่น่าตื่นเต้นมากกว่า หรือเป็นอะไรที่ท้าทายนะคะนะมันก็จะทำให้คุณไม่เบื่อนะทำให้คุณรู้สึกดีขึ้น แล้วก็รู้สึกว่าชิลขึ้นนะคะนะคุณจะต้องมีจุดยืนเป็นของตัวเองนะถ้าไม่มีจุดยืนนะก็อาจจะแกว่งไปไกวมาแบบนั้นนะคะ ก็ มันอาจจะไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่นะคะ ถือซะว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่เข้ามาในชีวิตมัน ได้รับโอกาสดีๆนะคะมองโลกในแง่ดีมองทุกสิ่งดีไปหมดเลยนะมันก็จะชิลได้นะคะ จะไม่มองอะไรลบๆนะเมื่อไม่มองอะไรลบนะคะมันก็จะเป็นสิ่งที่คุณรู้สึกว่าโอเคกับคุณมากๆนะคะหรือการที่จะยืนกรานแบบกระต่ายขาเดียวนะใครพูดอะไรก็อาจจะไม่รับฟังนะหรือว่าฟังแต่ไม่ทำนะก็อยู่ในห่วงคำนึงห่วงคิดของตัวเองแบบนั้นอันนั้นก็คือคำว่ามากเกินไปนะคะก็คือมีอัตราตัวตนสูงมากเกินไปไม่อยู่บนความพอดีนะคะก็จะต้องปรับลงมาสักนิดหนึ่งนะแล้วมันก็จะช่วย เสริมเพิ่มเติมเสน่ห์ให้กับคุณด้วยนะคะทำให้คนอื่นเขารู้สึกเห็นคุณมีความน่ารักแบบเด็กๆนะคะก็คือนะไม่อะไรกับใครนะคะรู้สึก ดีกับคนอื่นๆไปหมดเลยนะรู้สึก เป็นมิตรเป็นเพื่อนกับคนอื่นเหมือนกับที่เด็กๆเป็นนะคะ ทีนี้ เรามาดูกันต่อนะว่า แล้วไพ่อยากจะออกมาแนะนำ เน้นย้ำเตือนอะไรคุณเป็นพิเศษนะคะ เรามาดูกัน ไพ่อยากจะออกมาบอกคุณว่า ถ้าคุณ ยัง คิดอยู่กับเรื่องเก่าๆกับเรื่องเดิมๆนะคะ หรือเรื่องที่คุณอาจจะ รู้สึกว่าคนอื่นเขาแอนตี้คนอื่นเขาขัดแย้งกับคุณหรือคุณนั่นแหละนะคะที่อาจจะไม่ได้มีความคิดเห็นตรงกับคนอื่นแล้วก็ มันกลายเป็นเรื่องที่คุณคาใจ เรื่องที่คุณติดขัดนะคะมันก็จะทำให้คุณไม่ได้ใช้ชีวิตแบบชิลๆได้ นะคะสถานการณ์มันต้องอยู่แบบนี้เกาะกินใจคุณอยู่แบบนี้ไปอีกนานนะดังนั้นคุณจะต้องสลัดมันออกนะคะอะไรที่มันติดค้างอยู่ในใจนะอะไรที่เป็นพลังงานลบนะจะต้องขจัดมันออกนะไม่งั้นมันจะอยู่ตกตะกอนอยู่ในใจคุณนานมากเกินไปนะเมื่อนานมากเกินไปแล้วนะคะมันก็จะกลายเป็นความขุ่นข้องหมองใจนะทำให้มีแต่พลังงานลบที่อยู่ในใจมีแต่ความ โกรธนะคะมีแต่ความรู้สึกอาฆาตคนอื่นเลยนะ มันก็จะไม่ได้ใช้ชีวิตแบบชิลๆแน่นอน นะคะดังนั้นนะไพ่ออกมาบอกคุณว่าให้ คุณสลัดมันออกไปให้ได้นะคะนะให้คุณเอาชนะตัวเองไม่ต้องไปเอาชนะใคร นะให้มีความ ชัดเจนในตัวเองเลยนะว่า คุณชีวิตของคุณนะจะต้องมีแต่อะไรดีๆเข้ามานะคะนะถ้าไปขัดแย้งกับใครนั่นก็เริ่มที่จะไม่ดีแล้วนะ ดังนั้นนะคะ สิ่งที่มันเกิดขึ้นนะถ้ามันได้ลองขัดแย้งไปแล้วมันก็จะ แง่งๆกันไปอีกนานเลยนะคะถ้ามันยังไม่เกิดขึ้น นะก็อย่าได้ไปเริ่มให้มันเกิดให้มันมีขึ้นมาในเรื่องของ การขัดแย้งกับคนอื่นนะคะ นะคุณอาจจะเป็นคนที่ค่อนข้างจะขึงขังด้วยนะเป็นคนที่พูดจาตรงๆด้วยแล้วคนอื่นก็มองว่าเป็นคนเอาจริงนะคะนะคำพูดก็ไม่ค่อยจะเพราะเท่าไหร่นะคะ มันก็ยิ่งทำให้คนอื่นเขา รู้สึกไม่ค่อยจะโอเคกับคุณนะก็ยิ่งถ้าได้ไปขัดแย้งกันมันก็ อาจจะยิ่งทำให้คุณจะทำอะไรมันก็ติดติดขัดขัดเพราะว่าไม่ได้รับการร่วมมือนะคะจากคนอื่น นะดังนั้นก็เพื่อตัวคุณเองเพื่ออนาคตของคุณที่มันจะได้ มีความเจริญก้าวหน้ามีความดังมีความปังไปข้างหน้านะคะคุณก็จะต้องปลดล็อกตัวเองนะ ขจัดสิ่งที่มันเป็นพลังงานลบๆออกไปให้หมดนะไม่ได้ไปขจัดคนเหล่านั้นนะแต่ขจัดออกไปจากใจของคุณนะคะให้คุณคิดบวกนะให้คุณสร้างพลังงานบวกๆให้กับตัวเองให้มี passion ในการใช้ชีวิต ให้หาแสงสว่างนำทางนะคะหรือให้คุณตั้งความหวังเอาไว้นะว่าคุณจะต้องทำได้ในสิ่งนี้นะและคุณจะต้องใช้สิ่งที่เรียกว่าเป็นพรสวรรค์อยู่ในตัวคุณ ก็คือเซนส์นะคะคุณเป็นคนที่มีเซนส์หรือมีจิตสัมผัสลางสังหรณ์อยู่ในตัวเองใช้เซนส์ของคุณให้เป็นประโยชน์นะคะในการที่ ใครจะอะไรยังไงกับคุณนะคุณรู้แล้วคุณก็จะได้รู้ว่าควรจะ พูดประพฤติปฏิบัติตัวกับเขายังไงนะคะนะเริ่มต้นใหม่ในตอนนี้นะก็ยังไม่สายนะคะ คุณจะมีความก้าวหน้าในชีวิตรอคุณอยู่ในอนาคตนะคะแต่ตอนนี้นะต้อง ปลดล็อกตัวเองก่อนนะเมื่อมีความก้าวหน้านะคะชีวิตมันก็จะชิลได้เพราะว่ามันก็จะมีความปังเข้ามานะมันย่อมจะชิลได้แต่ก่อนที่จะไปถึงความชิลนี้นะก็ต้องขจัด อุปสรรคปัญหาที่มันอยู่ในใจของคุณออกไปซะก่อนนะคะนี่คือสิ่งที่ไพ่ อยากจะออกมาแนะนำ เน้นย้ำเตือนคุณเป็นพิเศษ ขอให้คุณโชคดีนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะคุณที่เลือกไพ่เด็กที่สาม ใน topic ที่ว่า เมื่อไหร่คุณจะได้ใช้ชีวิตแบบชิลๆนะคะเรามาดูกัน ไพ่อยากจะออกมาบอกคุณว่า คุณอาจจะเป็นคนที่มีโลกส่วนตัวสูงนะคะ นะ เวลาอยู่คนเดียวมันก็มีความสุขดีนะในความเป็นโลกส่วนตัวสูงของคุณ มันก็ชิลดีนะคะ แต่ว่าเราจะต้องอยู่ในสังคมนะคะ จะอยู่คนเดียวไปแบบนั้นมันไม่ดีแน่นะคะ จะไม่เกิดความชิลแน่นั้นดังนั้นสิ่งที่ต้องเสริมเพิ่มเติมไปอีกนะก็คือการมีมนุษยสัมพันธ์นะคะ ไม่ใช่ว่าคุณขาดมนุษยสัมพันธ์นะ แต่ว่าให้เพิ่มขึ้นมาอีกนะคะ เพื่อที่จะ ปลดล็อกตัวเองนะเวลาคุณอยากที่จะทำอะไรนะคะทำอะไรที่มันจะเกิดความก้าวหน้าในอนาคต นะคุณก็จะได้ร่วมมือกับคุณนะคะ ไปติดต่อประสานงานกับใครตรงไหนนะเขาก็ไม่หันหลังให้คุณไม่เดินหนีคุณ ไม่ตั้งกำแพงกับคุณ หรือไม่เฉยเมยกับคุณนะคะ ดังนั้นก็อาจจะต้อง ออกมาจาก โลกส่วนตัวของคุณบ้างนะ แต่ยังคงมีโลกส่วนตัวอยู่แบบนั้นแหละนะคะ แต่ก็เหมือนกับให้รู้สถานการณ์นะคะ ว่าตอนไหนควรทำอะไรควรทำยังไง นะควรปฏิบัติกับใครแบบไหนยังไงนะคะ นะความมีมิตรภาพนะเป็นสิ่งที่สำคัญนะนอกจากจะมีมิตรไมตรีให้กับคนอื่นๆแล้วนะคะ การช่วยเหลือคนอื่นนะก็ สำคัญมากเช่นเดียวกันนะคะ มันก็จะเป็นการช่วยเหลือเกื้อกูลกัน เราช่วยเขาเขาช่วยเรานะเขาก็จะไม่มองคุณเป็นศัตรูไม่มองคุณเป็นคู่แข่ง นะคะนะดังนั้นนะถ้า ทำได้นะมันก็จะเป็นการปลดล็อกตัวเองทำให้ คุณได้ใช้ชีวิตแบบชิลๆมากยิ่งขึ้นนะทั้งในโลกส่วนตัวของคุณแล้วก็ในโลกที่มีคนอื่นอยู่ด้วยนะคะแวดล้อมรายล้อมไปด้วยใครๆก็ตาม คุณจะมีความสุขทั้งเมื่อเวลาอยู่กับตัวเองและอยู่กับคนอื่นนะคะ ก็ต้องปลดล็อกซะก่อนนะคะ ปลดล็อกตัวเองซะก่อนนะ โดยการเริ่มต้นอาจจะด้วยการส่งยิ้มก็ได้นะคะ หน้าตาที่เฉยๆนะ หน้าตาที่คนอื่นเขามองดูว่าไม่ได้บ่งบอกความรู้สึกอะไรนะ ก็อาจจะนะทำให้เขาเห็นรอยยิ้มของคุณบ้างสักนิดนึงนะคะ ทำให้เขารู้สึกดีๆกับคุณบ้างนะ มันก็จะช่วยกลุยทางนะไปสู่การมีมิตรภาพที่ดีนะคะ อย่านิ่งอย่าเฉยนะ ช่วยได้ก็ช่วยนะ ใครต่อใครก็ตามนะคะ เป็นการแสดงน้ำใจ เป็นการแสดงมิตรไมตรีนะคะ มันก็ทำให้คุณชิลได้ด้วยเหมือนกันนะ เวลาอยู่กับคนเยอะแยะมากมายนะ ทุกอย่างนี้ทำเพื่อตัวคุณเองนะคะ ทำยังไงคุณจะมีอนาคตที่สดใสนะคะ ไปต่อในอนาคตได้เป็นอย่างดีนะ และทำยังไงจะทำให้คุณรู้สึกมีความสุขในการใช้ชีวิต รู้สึกจะได้ใช้ชีวิตแบบชิลๆนะคะ มันก็ต้องมีการปลดล็อกปรับเปลี่ยนนะคะ นี่คือสิ่งที่ไพ่อยากจะออกมาแนะนำ เน้นย้ำเตือนคุณเป็นพิเศษ ขอให้คุณโชคดีนะคะ สวัสดีค่ะ